สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox นาฬิกา Smart Watch ค่ะ ของ Amazfit GTS 2 mini นะคะ ค่ะที่เราซื้อก็จะประมาณราคาอยู่ที่ 2,500 ค่ะ เพราะว่าเราซื้อเพจไม่ใช่เพจของแบรนด์มาจริงๆอะค่ะ แต่ว่ามันก็ของแท้ค่ะ โอเคค่ะนั่นก็เริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเป็นตัวแรกค่ะที่ได้ใช้พวก Smart Watch ยังไม่ค่อยได้ชินเท่าไหร่ ค่ะภายในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือนะคะ แล้วก็สายชาร์จมาให้ สายนาฬิกาก็จะมีสีดำ สีเขียว แล้วก็สีชมพูนะคะ เราจะเลือกเป็นสีชมพูค่ะ โอเค นี่ก็คือสายชาร์จนะคะ มันจะเป็นพวกแม่เหล็กค่ะ เวลาชาร์จก็ชาร์จด้านหลัง ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเรือนนาฬิกานะคะ นาฬิกาจะเหมาะสำหรับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ เพราะว่ามันในรูปอะมันอาจจะเหมือนใหญ่นะคะ แต่ว่าพอใส่จริงๆมันก็เล็กมากเลยค่ะ จะเท่ากับข้อมือผู้หญิงเลยอะค่ะ แนะนำให้ซื้อฟิล์มกระจกฟิล์มอะไรมา <laughs> ไม่ใช่สิ แนะนำให้ซื้อฟิล์มมาติดก่อนนะคะ ไม่ใช่ฟิล์มโทรศัพท์เนาะ โอเคนี่นะคะ หลังจากที่เราใช้ไปประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ก็คือหน้าจอลื่นมากค่ะ ก็จะมีโหมดออกกำลังกายวัดระดับน้ำตาลในเลือด วัดความเครียด แล้วก็คาดการณ์ประจำเดือน วัดการนอนได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรานั่งนานมันก็จะแจ้งเตือนค่ะ ให้เราลุกขึ้น นาฬิกาก็คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นรูปตัวเองได้นะคะ มันจะมีรูปให้เลือก วอลเปเปอร์ให้เลือกตามใจเราอยู่2รูป2 วอลเปเปอร์ แล้วก็จะมีหน้าปัดหลักอยู่2อย่างก็คือเราเปลี่ยนไม่ได้เลย ค่ะ นี่ก็คือฟังก์ชันภายในนะคะ ราคาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ มันไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ หลังจากที่ใช้แบบเปิดแบบเต็มที่อะค่ะ ประมาณ1อาทิตย์ เราใช้แบตก็ถือว่าอึดอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่เปิดฟังก์ชันอะไรเลยน่าจะใช้ได้ประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือหน้าปัดที่เราเลือกไว้ก็จะมีอยู่แค่2อย่างนะคะ ที่เลือกได้ คือหน้าปัดให้เลือกน้อยค่ะ ไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ถือว่าดีค่ะ ดีในระดับหนึ่ง ก็คือสามารถควบคุมการกดถ่ายรูปได้อะค่ะ แล้วก็ตั้งปลุกได้ นาฬิกานับถอยหลังได้ ดูนาฬิกาโลกได้ ดูพยากรณ์อากาศได้ค่ะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ อันนี้ก็ควบคุมค่ะ เปิดปิด มันก็จะมีแอปพลิเคชันนะคะ ให้โหลดควบคู่กับนาฬิกาไป โอเคค่ะ ค่ะหมอนออกกำลังกายนะคะ ก็มีอยู่รู้สึกว่าจะ70กว่าๆนี่นะคะ ถ้าจำไม่ผิด แต่มันไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ ก็ส่วนมากจะดูแค่เวลาเฉยๆโอเค ขอบคุณที่มาดูคลิปนะคะ ไว้ครั้งหน้าเราจะมารีวิวใหม่ค่ะ บ๊ายบาย